สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง งานและพลังงานนะครับโดย เนื้อหาของคลิปนี้จะ เรียนเฉพาะเรื่องของงานนะครับ ซึ่งงานนะครับหมายถึงนะครับผลของการออกแรง กระทำต่อวัตถุนะครับกระทำต่อวัตถุ นะครับ และทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงโดยมีหน่วยเป็นจูลเพราะฉะนั้นเราจะได้สูตรตัวแรกกันนะครับคือสูตร W เท่ากับ F S นะครับ คือสูตรที่หนึ่ง นะครับ สูตรที่หนึ่ง คราวนี้มาดูแต่ละตัวว่าคืออะไรนะครับ W คืองานงานที่ทำได้ มีหน่วยเป็นจูลนะครับ F F force คือแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับแรงทุกตัวมีหน่วยเป็นนิวตัน นะครับแล้วก็ S ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ตามแนวแรงนั้นระยะทางมีหน่วยเป็นเมตรนะครับคราวนี้มาดูกรณีศึกษาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานมาดูกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่หนึ่ง จากรูปนะครับจะเห็นได้ว่าออกแรง F นะครับแล้วก็ทิศทางของการเคลื่อนที่ ไปในแนวทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่หนึ่งจะได้สูตรก็คือ W เท่ากับ F คูณ S นะครับ นี่ระยะทางนะครับ ระยะทางตรงนี้ นะครับคูณกับ แรงตรงนี้นะครับนี่คือกรณีที่หนึ่ง นะครับ ต่อไปกรณีที่สองนะครับทิศของการเคลื่อนที่นะครับมีองศาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็จะได้สูตรคือ W เท่ากับ F S cos เซตา นะครับ กรณีที่สามนะครับเป็นกรณีที่ สำคัญเช่นเดียวกันแล้วก็ชอบออกข้อสอบบ่อยก็คือแรงนะครับ ขึ้นในแนวดิ่งนะครับส่วนนะครับ แนวการเคลื่อนที่ แนวการเคลื่อนที่ นะครับ ตั้งฉากกันอ่ะสองตัวนี้ตั้งฉากกันนะครับ อ่ะตั้งฉากกันเพราะนั้นงานที่ได้จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้จำไปเลยนะครับออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ และกรณีที่สี่ นะครับกรณีที่สี่ ออกแรง F นะครับฝั่งซ้าย ทิศการเคลื่อนที่ไปฝั่งขวานะครับโดยมีระยะทาง S เพราะนั้นงานที่ทำนะครับ W จะมีค่า ติดลบ นะครับนี่คือสี่กรณีนะครับต่อไปตัวอย่างอ่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างนะครับ ชายคนหนึ่งหิ้วนะครับถังหนัก สองร้อย นิวตัน นะครับ สองร้อย นิวตัน นะครับเคลื่อนที่ไปบนพื้นราบได้ระยะทาง สิบ เมตร จงหางานในการหิ้วถังน้ำนี้เพราะฉะนั้นถ้าจากสูตร นะครับ จากสูตร W นะครับเท่ากับ F นะครับ S cos เซตา นะครับ เราแทนค่าลงไป แทนค่าลงไป นะครับ ฮิวหิ้วนะครับ ได้สองร้อยนิวตัน นะครับแล้วก็ได้ระยะทางสิบเมตร นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มุมที่ได้ลูกมุมที่ได้ เหมือนกรณีที่สองเลยนะครับมุมเท่ากับ เก้าสิบ องศาเพราะฉะนั้นมุมเก้าสิบองศานะครับเราไม่ต้องแทนตัวเลขเลยเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ สองร้อย นะครับระยะทางตัวนี้ สิบ นะครับระยะทางสิบแต่ว่าคอสนะครับ คอสเก้าสิบเนี่ยมันมีค่าเป็นศูนย์ นะครับ คอสเก้าสิบมีค่าเป็นศูนย์ อ่า มีค่าเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น W นะครับที่ได้ก็คือมีค่าเป็นศูนย์ นี่คือกรณีแรกนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ออกข้อสอบข้อกาบ่อยนะครับต่อไป ข้อที่สองข้อนี้จะยากขึ้นมาแล้ว ชายคนหนึ่งดึงวัตถุ นะครับหนักห้านิวตันเคลื่อนที่บนพื้นเอียงที่มีแรงเสียดทานน้อยมากนะครับจาก ระยะ R นะครับจากระยะ R นะครับ ถึงระยะ Q นะครับดังรูป เพราะฉะนั้นจงหางานที่ทำได้เท่าไหร่นะครับเพราะนั้นก็จากสูตรเลย นะครับจากสูตร W เท่ากับ F S นะครับตัวนี้เราให้เป็นสมการที่หนึ่งก่อน นะครับต่อไปเราหา หา F นะครับ ที่ทำให้ วัตถุ นะครับ เคลื่อนที่ เพราะนั้นจะได้ นะครับจะได้ F เท่ากับ mg sin เซตาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว นะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปแทนลงไปนะครับ ไปแทนลงในสมการที่ หนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูมุมก่อนอนักเรียนมาดูมุมก่อนนะครับ ถ้าจากรูปนี้นะครับ มุมที่ได้ตัวนี้คือตั้งฉากนะครับสองอันเนี้ยมุมแหลมเป็นสามสิบเจ็ดนะครับ ฝั่งนี้เป็นห้าสิบสามเพราะนั้นจากพีทาโกรัสสาม สี่ตัวนี้จะเป็น ห้า เมตร นะครับเป็นห้าเมตรเพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับนักเรียนดูต่อนะครับเราแทนค่านะครับดังนั้น W ที่ได้นะครับเอา F แทนลงไปนะครับก็คือ m g sin เซตา นะครับแล้วก็คูณกับ S เมื่อโจทย์ให้มานะครับ เมื่อโจทย์ที่ให้มาคือ S มีค่า ห้า นิวตัน นะครับและ sin sin มุมตัวนี้นะครับเนี่ย sin มุมตัวนี้เพราะนั้นเรามาดูก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ค่าของ sin sin สามสิบเจ็ดนะครับ sin สามสิบเจ็ดมันคือ ตรงข้ามมุมคือเลขสามนะครับ ส่วนด้วยฉากคือเลขห้า นะครับ ข้ามฉากเพราะนั้น sin สามสิบเจ็ดอ่าที่เราได้นะครับ W เท่ากับ ห้า นะครับ ห้า นะครับคูณสามส่วนห้า แล้วก็ระยะทางคือห้า เพราะฉะนั้นนะครับ ค่าที่นักเรียนได้ W เท่ากับส่วนนี้ตัดกัน นะครับตัดกัน ก็จะเหลือสามคูณห้าเท่ากับ สิบห้าจูลนะครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้ นะครับนี่คือคำตอบของข้อนี้เพราะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนรู้ของพีทาโกรัสตัวนี้เดี๋ยวจะมีคลิปนะครับในการนำเสนอในส่วนของมุมสามสิบเจ็ดและห้าสิบสามต่อนะครับ ต่อไปนะครับหางาน ด้วยวิธีคำนวณจากพื้นที่ใต้กราฟเข้ามาเกี่ยวข้อง จากสูตรนะครับ W เท่ากับ เอฟ เอส แล้วนะครับ การหาพื้นที่ใต้กราฟเราก็มาดูว่าถ้าเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับด้วยแกนตั้งเป็น F แกนนอนเป็นระยะทางนะครับงานที่ได้เท่ากับพื้นที่นะครับใต้กราฟนั้นๆว่าเป็นรูปอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีแรงเพิ่มขึ้นอย่างคงตัวก็จะเป็นรูปนี้นะครับ สามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งนะครับสามเหลี่ยมนะครับพื้นที่ใต้กราฟของสามเหลี่ยมนะครับพื้นที่ใต้กราฟของสามเหลี่ยมก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณสูงคูณฐานหรือคูณฐานคูณสูงแล้วแต่นักเรียนจะจำ นะครับตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเด็กๆมาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างจงหางานเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างแรงนะครับแรงตัวนี้นะครับกับระยะตัวนี้นะครับเพราะนั้นจากข้อนี้นะครับจะหาได้อยู่ สองอย่างนะครับเราจะมี มุม เราจะมีพื้นที่ส่วนแรกส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามนะครับเพราะนั้นเรามาดูพื้นที่ส่วนที่หนึ่งก่อนนะครับจากงาน ที่ทำเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ นะครับเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟเพราะนั้นงานที่ทำนะครับพื้นที่ใต้กราฟส่วนแรกอ่าส่วนแรกเป็นสามเหลี่ยม เพราะนั้นสามเหลี่ยมก็จะกลายเป็นนะครับ สามเหลี่ยมก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง คูณสูง นะครับสูงส่วนนี้คือสิบ นะครับ คูณฐานนี่ส่วนนี้นะครับ คือห้า อ่าบวกส่วนที่สองนะครับคือส่วนนี้นะครับส่วนที่สองเป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นด้านคูณด้าน นะครับ ฝั่งนี้ยี่สิบห้าลบออกห้าเหลือยี่สิบนะครับแล้วก็คูณ อีกด้านหนึ่งคือสิบนะครับแล้วก็บวกพื้นที่ส่วนที่สามส่วนที่สามก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับหนึ่งส่วนสอง คูณในส่วนของสูงตัวนี้ก็คือสิบ ฐานตัวนี้คือจากหกสิบ กับยี่สิบห้าก็จะเหลือ สามสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทั้งหมดตัวนี้ก็จะได้ฝั่งนี้นะครับห้าสิบส่วนสองก็จะเหลือยี่สิบห้า และก็บวกกับยี่สิบคูณสิบก็จะกลายเป็นสองร้อยแล้วก็บวกกับ สิบคูณสามสิบห้าเป็นสามร้อยห้าสิบหารสองก็จะเหลือหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับสามตัวนี้บวกกันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม บวกกันฝั่งนี้นะครับ งานที่เราได้ก็จะกลายเป็น สี่ร้อย จูลนะครับสี่ร้อย จูลนี่คือคำตอบ ของข้อนี้ นะครับหวังว่านักเรียนจะได้เรียนรู้ในส่วนของงานและก็สูตรต่างๆนะครับเดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ